สวัสดีครับ พบกับแน็กแล้วก็พี่บินอีกแล้วนะครับ ในช่อง
NB2gether
วันนี้เราสองคนนะครับ พาทุกคนมาวัดอีกแล้วนะครับ ก็คือวัดโสธรนะครับ ก็ พอมาถึงปุ๊บ
ฝนตก
ฝนตก
ชุ่มฉ่ำครับตอนนี้
ชุ่มฉ่ำเชียว กำลังเพิ่งจอดรถเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เข้าไปไหว้หลวงพ่อกันครับ
คนเยอะมาก
ก็ คนเยอะครับ เพราะว่าวันนี้วันหยุด แล้วก็ฝนตกด้วย เดี๋ยวเจอกันข้างในครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
อุ๊ยแป้งลืมใส่แมสอะ แป้งไหนบอกว่าซื้อนะ ซื้อไข่ไม่ซื้อแล้วบอก หรือไม่ซื้อ
ไปข้างนอกก่อน
ซื้อเหรอ
ไม่ซื้อก็ได้หรอก หรือว่าจะซื้อ ไปซื้อดีกว่า
แล้วแต่ เอา เดี๋ยวเราข้ามถนนไปซื้อไข่ก่อนนะคะ ฝนก็ตก
เดี๋ยวไปซื้อไข่ก่อน
ไข่ต้มใหม่ๆจ้า ไม้มาลัยไข่ต้มหาได้นะจ๊ะ
ทุกคนครับตอนนี้เราสองคนก็มีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ไข่ต้มนะครับกำลังจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อข้างในวิหารกันครับ กันเลย คนเยอะมาก
เปียก
เราต้องไหว้ตอนไหนถวายไข่ตอนไหน
ถวายเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ยืนไหว้ตรงนี้ก็ได้นะ
คนเยอะมากเลยอ่ะ
เวลาปิดทองหลวงพ่อถวายผ้าผ้าสบายให้ยืนที่พื้นเป็นพอนะครับ อย่าปีนป่ายไปยืนไปเหยียบบนแท่นพระ นะครับ วิหารตรงไปเลยนะครับ คือท่านจะเติมน้ำมันตะเกียงจากหอน้ำมนต์หลวงพ่อ ออกประตูด้านหลังพระมหา รถจะไหลไปเซียมซีทางด้านซ้ายนะครับรถจะไหลไปเซียมซี เสียงเซียมซีได้เลขอะไรลุกขึ้นแล้วก็เดินมาซ้ายมือนี่แหละ
หลังจากที่ ไหว้หลวงพ่อข้างในแล้วนะครับ ก็เดินมาตรงวิหาร ขององค์หลวงพ่ออีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะมีวิหารที่สวยๆ เรียกว่าวิหารอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ เข้าตรงนู้นได้ไหม
ไม่รู้แต่เขาก็พากันเข้าตรงนี้ ตอนนี้ทางเข้าเนี่ย
อ๋อ มันต้องผ่านจุดคัดกรอง แล้วก็ <laughs> ลาไข่ต้มมาขอเอากลับไปกิน
ต้องเข้าตรงนี้
เดี๋ยวเข้าไปในวิหารกันครับ คือเราสองคนก็มาบ่อยนะครับ วัดโสธร ถ้ามีโอกาสก็จะแวะมาอยู่ตลอด เข้าแถววัดอุณหภูมิก่อน
ต้องใส่อะไร
ต้องสวมหน้ากากด้วย
ไม่ใส่
ไม่ใส่
ไม่ห้าม
ไม่ให้เข้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เราต้องถอดรองเท้าก่อนนะคน สองคนครับ
หนีไปที่รองเท้าเบอร์หนึ่งติดตัวไว้เบอร์หนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
ป้องกันการสูญหายการ
ฝากรองเท้า ไม่ คนละอัน
รองเท้าเดินมาถอดฝั่งนี้ได้นะครับรองเท้า ขึ้นด้านนี้พี่ขึ้นด้านนี้ ทางนั้นมันจะเป็นทางลงพี่ เดินมาถอดฝั่งนี้ได้นะครับรองเท้า
วันนี้อากาศดีมากทุกคน เมื่อกี้ฝนตกตอนนี้หยุดแล้ว เดี๋ยวเข้าข้างในกัน ขอบคุณครับ ทุกคนครับเราก็ออกมาจากวิหารแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ ยังอยู่ในช่วง
โควิด
โควิดอยู่ก็เลยต้องใส่แมสแล้วก็ข้างในเขาจะห้ามถ่ายรูปนะครับ เพราะว่า
ก็เลยไม่มีบรรยากาศมาฝากทุกคน
ใช่ เดี๋ยวเราเอารูปที่เคยเข้าไปเมื่อก่อนให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นข้างในก็จะเป็นองค์หลวงพ่อนะครับ แล้วก็เป็นองค์หลวงพ่อโสธร แล้วก็จะมีพระพุทธรูปที่เป็น องค์บริวารอยู่รอบๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังขององค์หลวงพ่อโสธรจะมี หลวงพ่อเกศรเมื่อกี้เราก็ได้ไปไหว้แบบ เหมือนประมาณว่าท่านจะมีพุทธคุณในเรื่องของการ ช่วยให้หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครมาก็ แนะนำให้เข้ามาไหว้ในวิหารด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ก็คือมาแค่ตรงที่เราไปเมื่อกี้คือตรงวิหารที่ให้ถวายไข่อะไรได้ตรงนั้น
ไม่แต่ว่า ถ้าคนมาก็น่าจะเข้ามาไหว้ในนี้นะ
ใช่ อันนี้วิหารสวยมาก
เป็นวิหารสวย
ตอนนี้เราเดินรอบๆ เดี๋ยวเราจะไป ริมน้ำบางปะกงนะครับ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศแม่น้ำบางปะกงกันครับ
เมื่อกี้ฝนตกตอนนี้ไม่มีฝน แล้วก็ไม่มีแดด
แต่ก็ยังครึ้มๆอากาศดีเลย
อากาศดีใช่ครึ้มๆ แล้วก็ ลมตลอดเพราะว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำ
ข้างจะเป็นโรงเจนะครับ
ใช่ ที่นี่มีโรงเจด้วย เรากำลังจะไป
จุดชมวิว
จุดชมวิว แม่น้ำบางปะกง
แม่น้ำบาง
ให้อาหารปลาให้อาหารนก
ข้างๆนี้จะมีโรงเจ
โรงเจใช่ไหม เรามากี่ครั้งแล้วเนี่ย เรามาหลายครั้งมากเลยเนาะ
ไม่ใช่ครั้ง ไม่ใช่ครั้งที่4ครั้งที่5แล้ว
เออ ก็คือ มีโอกาสก็จะพากันแวะมา ขอพรกับหลวงพ่อตลอด
ที่จริงขออยู่บ้านเรานะ <laughs> เราขออยู่นี่
ใช่
เรา อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรบูชาเหรออัญเชิญ
ใช่ๆที่บ้านเราก็มี พระพุทธรูปนะครับ ที่เป็นหลวงพ่อโสธรก็คือมาบูชาจากตรงนี้ไป ที่บ้าน ขอพรให้ทุกคนกดติดตามพวกเราเยอะๆ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป
นี่ดูโรงเจก่อน นี่นะครับโรงเจที่อยู่ข้างๆทางนี้เห็นปะ
ข้างหลังเรานี้นะครับเป็นโรงเจ
ก็มีข้างหลังเป็นวิหาร
แล้วก็
วิหารที่เรา
นี่ไงข้างหลังเราสองคนก็เป็นวิหารที่เข้าไปไหว้เมื่อกี้ นะครับ
ไม่เห็นเลย
สวยมากเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
อ้าวกินอะไรนะแวง
หิว
อ้าว
กินไข่
เราจะไปไหน
ไปดูน้ำ
เดี๋ยวเราไปดู แม่น้ำบางปะกงกันนะครับ โอ้ยแวง นอน
นี่กรอบที่เดิม ไปกันเถอะ
นี่นะครับ
Next station
ทางนี้เราไม่ดูเหรอ
ฮะ
นี่นะคะแม่น้ำบางปะกง 3ตัวทำอะไรอยู่
ตัวดำได้อยู่มันตอบทำไมไม่วิ่งหรอ
นี่นะคะ น้ำก็จะ เยอะหน่อยนะครับหน้าฝนฝนตก อ้าว นกบิดไปแล้ว
โอเคครับทุกคนเราสองคนก็พามาไหว้พระทำบุญนะครับแล้วก็เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยขอให้มีความสุขทุกคนเช่นกัน แล้วก็คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ครับ ก็ฝากช่องของเรา2คนนะครับ ฝากทุกคนเข้ามาดูเยอะๆ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เรา2คนเยอะๆด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา2คนครับ
คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
อยากบอกว่า ทำบุญน่ะอิ่มใจ กินไข่อิ่มท้อง
แอบกินตลอดนะฮะนางหิว
กินไป3ฟองแล้ว
ใส่แมสก่อน